ที่พูดอะไม่ได้โกรธเกลียดเครียดแค้นแต่ จะเลิกหวังว่าเธอจะเป็นคนดีจะเลิกหวังว่าฉันจะเห็นอนาคต หวังเลิกคาดหวังอะไรต่างๆนะ จะเลิกคาดหวัง ถามว่าอาฆาตไหมไม่ค่ะแต่อย่ามาใกล้ฉัน นะเมื่อก่อนยังเคยนึกอยู่ว่า ถ้ามีสักวันน่ะถ้าเห็นล้มต่อหน้าจะยื่นมือไปช่วยแต่วันนี้บอกได้เลยว่าไม่นะ เธอก็เดินหน้าความเลวของเธอต่อไปก็แล้วกันขอให้เดินหน้าความเลวให้เต็มที่เลยเอาให้สาแก่ใจไปเลย นะ ค่ะพี่รำไพแม่สาก็ควรจะรักตัวเอง นะ รักไอ้ดิ่งรักคนที่รักแม่สารัก FC ค่ะทุกครั้งที่เรา ยืนโดดเดี่ยวอยู่นะ มีอ้อมกอดจากคนข้างนอกต่างหาก อ้อมกอดจากอากาศที่กอดเราเสมอเลย นะ ดูเขาถึงแม้ว่าเขาจะมีความผิดทำผิดมหันต์ถึงขั้นนั้นก็ยังได้รับอ้อมกอดไออุ่นจากแม่นะ ไม่ว่าจะเป็นคนผู้หญิงคนผู้ชายใช่ไหมคะ นะ คนผู้หญิง ผ่านคดีมาใช่ไหมคะ แม่ก็กอดนะ คนผู้ชายผ่านคดีมา ได้ข้าวกล่องมาแม่ก็กอด
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
เขาทำก็ให้เขาทำไปนะพี่จารุวรรณ ไม่ค่ะพี่ปรัชญาน้องมั่นใจว่า ถ้าได้เข้าคุกแล้วออกจากคุกอ่ะมันจะยิ่งร้ายกาจกว่านี้อีกแค่อยู่ใต้บันไดยังขนาดนี้เลยพี่นะแค่มันอยู่ใต้บันไดยังขนาดนี้เลยถ้ามันออกมาได้ถ้ามันเข้าคุกแล้วออกมาได้จะยิ่งหนักพี่เชื่อไหม มันจะยิ่งบ้ากว่านี้อีกแล้วใครล่ะที่จะต้องมาแบกรับภาระแบกรับความเจ็บปวดจากแรงกระแทกอันเนี้ย นะแม่สาเห็นแล้ว แม่สาเห็นแล้วมันไม่มีทางเป็นคนได้ค่ะ พี่ป้อน้องไม่เห็นทนายอะค่ะ ใช่ค่ะแม่แจ๊ดสวัสดีค่ะ พี่ทนายสวัสดีค่ะใช่เป่าปีใส่หูควาย หนูไม่พยายามที่จะทำให้เขาสำนึกผิดอีกแล้วค่ะพี่ทนาย นะหนูจะไม่สนใจสิ่งที่เขาพูดไม่ว่าจะร้ายแรงแค่ไหน หนูจะไม่สนใจ หนูจะไม่สั่งสอนหนูจะไม่ร้องขอให้เขาต้องเป็นคนดีจะไม่ร้องขอให้เขาต้องสำนึกนะ ไม่ต้องเป็นคนดีก็ได้ แล้วก็แม่สาก็รู้ค่ะ ศัตรูของเขาไม่ได้มีแค่อีเหลี่ยม นะ กรรมใครก็กรรมมัน แม่สาขอเดินออกไป ต่อให้มันทำกับเรามากแค่ไหนก็ช่างมัน ขอแค่อย่าเข้ามาถึงตัวเพราะจำเป็นมันก็จะต้องเปื้อนนะคน ถ้าเข้ามาถึงตัว มันจำเป็นอ่ะ ก็ต้องเปื้อนแต่ถ้าอยู่ไกลๆจะทำอะไรก็ทำเถอะ ถ้าเข้ามาถึงตัวมันไม่มีใครทนไหวหรอก ไม่ร้องขอให้เป็นคนดีแล้วก็ตั้งแต่นี้ต่อไป ไม่คาดหวังว่าเขาจะต้องสำนึกไม่คาดหวังว่าเขาจะต้องเป็นคนดีหรือไม่คาดหวังว่าเขาจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้เขาน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่คาดหวังว่าเขาจะมีอนาคตที่ดีหรือไม่ดีนะ ต่างคนก็ต่างไป เกิดมาก็มีหัวใจคนละดวงนะ เธอก็รักตัวเธอฉันก็จะรักตัวฉัน นะ ใช่พี่คิด ทุกคนมีหัวใจมาคนละดวงมีชีวิตมาหนึ่งชีวิตมีคนละหนึ่งวิญญาณ นะ จะถือซะว่ามันก็แค่คนเคยกินข้าวด้วยกันแค่นั้นแหละ ที่พูดอะไม่ได้โกรธเกลียดเครียดแค้นแต่ จะเลิกหวังว่าเธอจะเป็นคนดีจะเลิกหวังว่าฉันจะเห็นอนาคต เลิกหวังเลิกคาดหวังอะไรต่างๆนะ จะเลิกคาดหวัง ถามว่าอาฆาตไหมไม่ค่ะแต่อย่ามาใกล้ฉัน นะเมื่อก่อนยังเคยนึกอยู่ว่า ถ้ามีสักวันน่ะถ้าเห็นล้มต่อหน้าจะยื่นมือไปช่วย แต่วันนี้บอกได้เลยว่าไม่นะ เธอก็เดินหน้าความเลวของเธอต่อไปก็แล้วกันขอให้เดินหน้าความเลวให้เต็มที่เลยเอาให้สาแก่ใจไปเลย นะ ค่ะพี่รำไพแม่สาก็ควรจะรักตัวเอง นะ รักไอ้ดิ่งรักคนที่รักแม่สารัก FC ค่ะทุกครั้งที่เรา ยืนโดดเดี่ยวอยู่นะ มีอ้อมกอดจากคนข้างนอกต่างหาก อ้อมกอดจากอากาศที่กอดเราเสมอเลย นะ ดูเขาถึงแม้ว่าเขาจะมีความผิดทำผิดมหันต์ถึงขั้นนั้นก็ยังได้รับอ้อมกอดไออุ่นจากแม่นะ ไม่ว่าจะเป็นคนผู้หญิงคนผู้ชายใช่ไหมคะ นะ คนผู้หญิง ผ่านคดีมาใช่ไหมคะ แม่ก็กอดนะ คนผู้ชายผ่านคดีมา ได้ข้าวกล่องมาแม่ก็กอด ควรแล้วนะที่ แม่สาจะต้องเดินออกมาจริงๆที่แบบ เลิกสนใจเลิกใส่ใจเลิกคาดหวังว่าจะต้องเห็นเขาเป็นแบบนั้นแบบนี้ นะ ก็พวกเขาก็มีกันตั้งหลายคนนะ ตัวใครก็ตัวมัน หาความสุขให้ตัวเองก็แล้วกัน ต่อไปนี้นะ จะไม่แรงมาก็แรงไปหรอกค่ะ แต่อย่าเข้ามาใกล้แค่นั้นเอง จะสำนึกหรือไม่สำนึกจะเป็นคนดีหรือเป็นคนชั่วก็แล้วแต่เลย นะ ค่ะแม่แจ๊ด ความจริงลึกๆแล้วแม่สาเป็นคนที่ก็รู้แหละค่ะว่าภายในมันเป็นแบบไหน นะ ภายในมันเป็นแบบไหน ค่ะพี่รัชนีกร ทุกครั้งที่ตอบโต้จะได้รับสิ่งที่แรงกระแทกมากกว่าเก่าเป็นร้อยเท่ากลับมาเสมอ ไม่ว่าจะตอบโต้ด้วยกฎหมายหรือตอบโต้ด้วยความดี หรือ ตอบโต้ด้วยความแรงเท่ากัน แรงเหมือนกัน ก็แรงกระแทกมันก็จะกระแทกกลับมาเป็นร้อยเท่าเสมอ เพราะเขาพร้อมที่จะเลวกว่าเราได้ 100% เต็มนะ เขาพร้อมที่จะกระแทกแรงที่สุดเท่าที่แรงเขามีได้ 100% เต็มเลย ทุกอย่างเขาพร้อมที่จะซัดเต็มที่ แต่เราอะออมมือนะ แต่เรายังคิดว่าเผื่อตรงนั้น เผื่อตรงนี้ เผื่อความรู้สึกนั้น เผื่อความรู้สึกนี้ เรายังมีเผื่อไว้ว่าสักวันหนึ่งนะ ทุกครั้งอะก็ยังมีเผื่อว่าสักวันหนึ่ง เผื่อสักวันหนึ่ง เผื่อสักวันหนึ่ง เราจะเผื่อไว้ตลอด เผื่อไว้เสมอเลย แต่ไม่ เขาไม่ได้คิดเหมือนเรานะ เขาไม่เคยยั้งมือ แล้วเขาหลายคนค่ะ เขาไม่เคยยั้งมือ แล้วเขามีกันหลายคน ไม่ว่าจะใช้กฎหมายหรือว่า จะใช้ ความดีเข้าสู้ มันก็ไม่ได้มี ผลอะไรเลย ไม่ได้มีผลกับจิตใจเขาเลย นะ รังแต่จะทำให้เราเสียสุขภาพจิตไปเปล่าๆ ใช่ค่ะแม่ป๋อ จะทำให้เราเสียสุขภาพจิตไปเปล่าๆ เสียเวลา เสียเงิน เสียทอง เสียสุขภาพจิต นะ พี่ละออสวัสดีค่ะ มันไม่ได้เป็นเหมือนที่พวกเราคิดนะ นู่นแหละค่ะ ถ้าเขาจะสำนึกได้ก็ตอนที่หายใจรวยริน นะ อาจจะกลัว โลกมืดที่กำลังจะเกิด ในอนาคตอันใกล้ตอนที่เขาหายใจเบาแล้ว นะ เขาอาจจะกลัวก็ได้ตอนนั้น เขาอาจจะสำนึกก็ได้ มีหลายคนที่สำนึกตอนก่อนตายนะ แต่คนนี้แม่สาคิดว่าไม่นะ เขาน่าจะ จิตเขาน่าจะดับไปพร้อมกับความแค้นน่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่สาทำลงไป คิดว่ามันไม่มีประโยชน์นะ คิดว่าไม่มีประโยชน์เลยที่ทุ่มเทที่ทำลงไป ไม่ว่าจะทั้ง ความดี ความอดทน อะไรต่างๆ ไม่มีประโยชน์ ไม่มีค่าเลย เราเอาเวลาเอา ทรัพย์สินของเราไปทุ่มเทกับคนที่ไม่เห็นค่านะ ค่ะพี่ละออ แม่สาไม่เป็นไร ข้าวที่กินทุกมื้อก็เป็นข้าวที่หม้อหุงข้าวหุงให้กิน นะ กินข้าวจากหม้อหุงข้าวบ้านตัวเองค่ะ หลายปีแล้วด้วย เมื่อก่อนก็มีสามีใช่ไหมคะ สามีก็อ้างว่าเป็นคนหาเลี้ยงหาอยู่หาหุงข้าวหุงปลาอะไรให้กินนะ ตอนนี้ก็ไม่มีก็อยู่ผ่านมาได้1 ปีแล้วก็ยังกินข้าวที่ตัวเองหาอยู่ก็ไม่ได้ไปกินข้าวบ้านนู้นบ้านนี้นะ พี่หนึ่งหนึ่งสวัสดีค่ะ ก็อยู่ได้อยู่ วันนี้รู้แล้วว่าขาดหม้อหุงข้าวอ่ะไม่ได้กินข้าวค่ะ ต้องไปซื้อข้าวเหนียวมากิน หม้อหุงข้าวสำคัญมาก จริงไหมอ่ะพี่จารุวรรณ หม้อหุงข้าวพังอ่ะ เลยรู้เลยว่าอะไรสำคัญ <laughs> พี่ปอไลท์ ไม่คิดมากแล้วพี่ตัดสินใจได้ง่ายมาก หลังจากที่เห็นความเกรี้ยวกราดความอาฆาตแค้นอะไรต่างๆแล้ว แม่สาก็ภาวนาว่า สาธุนะ ขอให้ตัวเองอดทนนะ ขอให้ตัวเองอดทน ให้ทนกับแรงยั่วยุให้ได้นะ ให้ทนให้ได้ ถึงแม้จะหลับหูจะหลับตาแค่ไหนมันก็ต้องเห็น พี่ตุ้มสวัสดีค่ะ พี่สาครสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน ถึงแม้เราจะพยายามทำหูหนวกตาบอดแค่ไหนมันก็ต้องเห็น ก็ขอแค่ตัวเองอดทนนะ อดทน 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 อดกั้น อดทน อดกั้น อดให้มากๆ นะ